เวียงเวียงจันทร์สัตนา บ่อนน้ำผากสองคอน ดอนเสียงสู่ดอนจันดอนสวรรค์แจ้งฟ้า ไว้นำมาสามแค่บ่น้องแหนกาลีฟู เขตหัวผู้เรียนเล่าบนสายขาวหวยไข่ ไว้ดอกไม้คำมอนตุลาคม เขตสายขัวหลวงเก้าเลี้ยววันน้ำเขียวดีเพียตะปือ นอกนั้นคือสาละวันเตียตำ
ลูกไส้ลูกไส้
แม่น้ำกำน้ำเรียบสมอย
เล็กพิสดาร
ก่อนหินลอยบุงน้ำเต่าผู้เป็นเจ้าข้างแรกคือคุณลอรักษาก่อเวียงจันทร์เป็นจอมท่านราชกระบองที่ขึ้นคงที่รุ่น เป็นบุญจอมดำให้พวกเจ้าคิดทำเด้อลุง เด้อ
ขอบคุณลูกไส้เล็กพิสดารเด้อเด้อ ลูกไส้ผู้ใหญ่ปอ
โอ้ยละหนอ คนฟัง เดี๋ยวนี้เว้าประวัติเวียงจันทน์นี่ผู้ใดก็เว้าไผกะพากันเราโดดเนเต้าน้ำไว้นอพอ นอพอไผก็พากันเราโดนเนเต้าน้ำก็ลำนี่เขาพากันไหลทางลำหน่อยลำใหญ่ลำเอกลำโท มึงแน่แม่มึงเขาพากันโซจนเกิดแซวสัวแต่หากเบาไปทั่วจับหน้าใส่หลังเอานั่นละเอานั่นละเอาให้ฟุ้งคนฟังทั้งหลายเกิดเซอ จนเสือจนเพอละน้ำคำเรานี่เขาเดาบุญปหาบ่อนเอาบ่ได้ไปดันดังกัน เหตุฉะนั้นก็ฟังเบิ่งก่อนฉันเหตุฉะนั้นจงฟังเบิ่งก่อนฉันผู้เขาเรียนมาหลายไฟเวียงจันทน์ใด ไล่เวียงจันทน์พันเผาปากเอาบึงการมีมานานปานได้ที่ไล่ลงไปนา ไปนาพญาใดมาสั่งจะวังปางคุ้มห่วงเด้อคุณพ่อหลวงพระบางขีดนั่นฟังว่าสิไหลเลี้ยงไล่มาหอดบางเบื้องบ้านศพเมืองเศร้าตั้งแต่หินเสาว่าตั้งแต่หมาเฮาเต่าตั้งแต่ยังสามตนสามตนแต่อดสามควายแต่ควายสามนองห้องสามจุ่มแมงมุมเก่าไข่ไก่เก่าหัวตั้งแต่งัวเก่าหางนวลนั่งพระจอมปองแม่น้ำโขงมาละยังเปียทอง เปียทองบ้านบ่อท่านมีแม่น้ำมูลน้ำซียังไปทางสั่งยัง กันคือข้างแถวละวันแต่เวียงจันทน์ยังเป็นดงเป็นป่าบ้านเฮาให้ แต่ดินละปีก็แรงหินลองแกงมานะผู้วงเขาวงเลาะไปคงผู้เปียมีแต่เสือเต็มป่าเด้อ นี่น่าให้ คนสั่งยางไหลเลาะ ลำโขงแกงหงแกงฝ่าลงไปนาพาม ออกจางปางทางอ่างป่าบือลึกขึ้นไปเจ้าบ้านขามบ้านม่วงบุ่มก็กินสังคมปากน้ำสูงแถวป่าไม่หัวบ้านโคกสวกแถวใต้ริมสั้น ริมสั้นบ้านหันพายหินตั้งมีแต่ฝั่งลำโขงแต่ก่อนเด้อมีแต่ดงแถวนั้นป่าไผ่แถวบ้านหมอสีเสียมไม่ก็ยังบ่ถ้าเห็นบ้านน้องเม็ดบ้านเผากองน้ำประทันกอบ้านน้ำโมบ่พอท่าบ่สำลานบ้านขอบสารโคกค้อนดอนบานบ้านขอบสารและโคกค้อนดอนบานเมืองพันบ้านกันและบ้านสีขันชัย ขันชัยก็ยังเป็นอาไม่ผู้ใดลุ่นหัวกันไล่นั่นหลังไล่มาเป็นสาสันบ้านอาเนาเฟืองบ้านพลสานางามไล่ตามลำน้ำงามเหลือหายโอ้ยพ้นสาภาบอกมีอสากะดอกกัน สวนปลูกแต่ยาล้วนๆขายส่งโรงงานบ้านพ้นสาหน้าดีที่คนเขายองมันมีน้องนะเป็นอะไรทางมามีผู้หญิงสาวโกโก้เป็นโตกินสาวเรามาหอดเท่าบ้านเวียงติดเวียงหนีมาหอดเท่าบ้านเวียงกูเวียงหนีบ้านปะโคเสางามไหลตามลำน้ำไปเห็นแล้วเราลืมเมื่อบ้านเก่าไปเห็นแล้วค่อยลืมเมื่อบ้านเก่าคุณช่วงบ่อยากเว้าขึ้นนี่มากลาย
ลำลองกลางของบ้านนั้นละบ้านหาดคำน้ำมองสิลองลงมาพี่บ้านเมืองนี้มีไว้ประวันเดิมแต่ก่อนโอ้ยนอแม่ก็ยังมีเจ้าผู้นั้นไปสั่งขวัญคนในเบื้องต้นปางเก่ามันมีนางเหล่าสาบาโลผู้ห้องเมืองบ้านใจขนานน้ำให้เมืองนี้มีสื่อโอ้ยนอเมียงหัวอุสูขินสยันติงลงไปบ้านนั้นละบ้านสะเหี่ยวอยู่ไกลขอเกี่ยวเลี้ยวแลแต่นี่ว่าความสำคัญต่อกันละเขานั่นละบ่ทันละเป็นบ้านเมืองคนจากบ่อนแน่คุณแม่ก็ยังเป็นดอนป่าไม้โพริมน้ำแม่คงเป็นละที่ดอนบอนทรงวัสุบอนทั้งหลายหอดน้องคายบ่ทันเป็นเมืองป่าดงนาตือคือว่าปางเข้านั้นเวียงจันทน์บ่ทันก่อบ้านลอริมแม่น้ำตามที่ไหลเห็นทั้งฝั่งขวาทั้งฝั่งซ้ายบ่ทันเกิดแนวใดหาดนั้นเดือหาดดอกคำหินงมเป่าเป็นแสนล้านบ่มีผู้ใดสั่งหนทางเป็นพองบ้านนั่นเด้อบ้านบางกองบ้านตอนตอนไตไหลเห็นสีหน้านวลส่วนไว้สาก่อน ทอนี้นะ
คุณพ่อ